ถ้าต่อสายยางแล้วสายยางหลุดแบบนี้นะครับ ให้ทำการปิดน้ำก่อนนะครับ จากนั้นใช้ผ้าเช็ดบริเวณสายยางให้แห้งนะครับ แล้วใช้ไฟแช็กลนให้สายยางอ่อน เพื่อที่ว่าเวลาต่อจะได้เสียบเข้าไปลึกๆนะครับ ได้แบบนี้แล้วก็นำสายยางมาต่อกันได้เลยนะครับ พยายามยัดเข้าไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ จากนั้นพับครึ่งลวดแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปมัดที่สายยางนะครับ แบบนี้นะครับ ให้พันด้านหนึ่งไว้ก่อนนะครับ ด้านนี้ใช้คีมหมุนไม่ต้องแน่นมากก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราหมุนอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ รัดให้แน่น ระวังลวดขาดด้วยนะครับ ปลายลวดที่เหลือทำการตัดออกนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีต่อสายยางไม่ให้สายยางหลุดนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ